มีนักเรียนถามว่า เมื่อมองดูดอกไม้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับดอกไม้เป็นอย่างไร กฤษณมูรติตอบว่า เธอมองดูดอกไม้ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับดอกไม้เป็นอย่างไร เธอมองดูดอกไม้ หรือเธอคิดว่า เธอกำลังมองดูดอกไม้ เห็นความแตกต่างหรือเปล่า เธอกำลังมองดอกไม้อยู่จริงๆ หรือเธอกำลังคิดว่าเธอควรจะมองดูดอกไม้ หรือเมื่อเธอมองดูดอกไม้ด้วยมโนภาพที่เธอมีเกี่ยวกับดอกไม้นั้น มโนภาพหมายถึงเมื่อเธอบอกว่ามันเป็นดอกกุหลาบ ถ้อยคำคือมโนภาพ คำนั้นคือความรู้ ดังนั้นเธอจึงมองดอกไม้ด้วยถ้อยคำ ด้วยสัญลักษณ์ ด้วยความรู้ การมองอย่างนั้น เธอไม่ได้มองดูดอกไม้ เธอมองดอกไม้ด้วยจิตที่กำลังคิดถึงเรื่องอื่น เมื่อเธอมองดอกไม้โดยปราศจากถ้อยคำ ปราศจากมโนภาพ มองดูด้วยจิตที่ใส่ใจเต็มที่ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับดอกไม้นั้น จะเป็นเช่นไร เธอเคยลองทำดูหรือเปล่า เธอเคยมองดูดอกไม้ โดยปราศจากถ้อยคำว่านั่นเป็นดอกกุหลาบไหม เธอเคยมองดูดอกไม้อย่างสมบูรณ์ ด้วยความใส่ใจทั้งหมด ซึ่งในสภาวะนั้น ไร้ถ้อยคำ ไร้สัญลักษณ์ ไร้การเรียกชื่อ จึงเป็นความใส่ใจเต็มเปี่ยม ตราบเท่าที่เธอยังทำเช่นนั้นไม่ได้ จะไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับดอกไม้ การที่จะมีความสัมพันธ์กับคนอื่น กับโขดหินหรือใบไม้ใบหญ้า เราต้องดู ต้องสังเกตด้วยความใส่ใจอย่างสมบูรณ์เต็มที่ จากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสิ่งที่เธอดู จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือไม่มีผู้ดู มีเพียงสิ่งนั้น ถ้าเธอสังเกตดูจริงๆ จะไม่มีความคิดเห็น ไม่มีการตัดสิน มันเป็นอย่างที่มันเป็น เธอเข้าใจแล้วหรือยัง เธอจะทำดูไหม อย่ามัวแต่พูด ทำเลย ให้ลงมือทำจริงๆ